หน้าตาก่อนหมกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
Donut.
ลืมสวัสดีค่ะเหรอ
Mama
ตักข้าวเร็วๆลูก มาม่าหิวข้าวแล้วเร็วๆค่ะ
มานิวเจ้า
ค่ะมาม่าหิวเจ้าแล้ว อัญญาหิวเจ้าไหม
จะมันกินดาวได้ตูนจำได้
อีกค่ะอีก
จำได้
อีกนิดนึง โอเค ปิดได้แล้วค่ะ ใส่เข้าไปค่ะลูก มันหนักอัญญาดาทำได้ไหมคะ
ได้
อ๋อได้
มันจะมันนอน
โอเคโอเคมาม่าไม่ทำค่ะ ถึงขั้นหอบค่ะ
มันจะบ้าบ้าเถอะ Mama, จำจำ จำ Mama จำน้ำมาจำน้ำอุ่น
อ๋ออัญญาชอบน้ำอุ่นเหรอคะ
จำจำจำมามาจำจำตา จำ มาจะนี่หน่อย
จะกินข้าวที่อัญญาดาหุงต้องใจเย็นๆหน่อยค่ะนะใจร้อนไม่ได้ค่ะ เพราะคนทำพิถีพิถันคนทำพิถีพิถันสุดๆเลยค่ะ เช็ดให้แห้งนะลูก
โอ เค อ๋อมันนิ้วเท้า
ค่ะ
จะมากินดาวตาตูน ตาตูน อีปอ ที่มา จะประมุม
เอามือออกค่ะ เดี๋ยวมาจะเสียบให้
ตัวตาตา
ข้างล่างค่ะ
ตัวนี้
ใช่ค่ะ ทำกดไงคะ ถูกต้องค่ะ โอเค merci beaucoup
มันนี่สีเขียว
สีแดงค่ะ
นั่นนี่นั่นนี่จำได้จะมาบอกที่นี่ตัวตุน
เอาให้จีจี้ดูกุ้งค่ะ อัญญาดาก็อยากกินกุ้งค่ะ เดี๋ยวแม่จะลวกกุ้งกับวุ้นเส้นให้ โอเค
มามาจะตุนจีจี
เอาให้มันละลายก่อนค่ะ เดี๋ยวมาสับหมูเสร็จแล้วมาจะลวกให้ โอเค
นะไม่ได้ตุน หนาว
เย็นค่ะ
กัน
สวัสดีค่ะ
จีทาจีทีดุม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 ปอม
วันนี้มาพบกับแม่กับน้องอัญญาดาค่ะ พี่มาก็ไปโรงเรียนเนาะ ส่วนพวัตก็นอนอยู่ค่ะ วันนี้แม่จะมาทำเมนู แอ๊บหมูค่ะ หรือว่าหมกหมูนั่นแหละค่ะ กับผักเปรี้ยวที่ไปเก็บมาวันนั้นนะคะ
ดู ดู
แล้วก็ จะลวกกุ้งให้น้องอัญญาด้วยค่ะ น้องอัญญาดาอยากกินกุ้งนะคะ อยากกินกุ้งลวกค่ะ เครื่องก็จะมีตะไคร้ พริกสด กระเทียม แล้วก็ผักเปรี้ยว แค่นี้แหละค่ะ ตำให้ละเอียด แล้วก็คลุกกับหมู
มาม่าอีมาม่า
ยังไม่มา พี่มาเพิ่งไปโรงเรียนมาได้ไงอ่ะ เนี่ยทำอะไรคะ
ดุนดุน นี่จำปอม
เครื่องปรุงของเราก็จะมีพริกค่ะ
มาม่าเล็กจู
พริกตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวตำ3อย่างนี้ให้ละเอียดแล้วค่อยใส่ผักเปรี้ยวค่ะ
ได้ใจ
พอทุกอย่างละเอียดแล้วใส่ผักเปรี้ยวลงไปค่ะ หน้าตาของเครื่องที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะ ผงนัวค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นที่สับไว้แล้วนะคะ จ้า ตำเลยค่ะทุกคน ตำให้เนื้อมันฟูอะค่ะ
มันจะมาช่วยมาหมอ
เอาช้อนให้มาเลยค่ะ
เอาทำไง
ช้อนใหญ่ค่ะ
โอเค
แม่ใช้ฟอยล์ในการหมก ถ้าบ้านเราใบตองก็จะหอมมาก มันก็จะชูรสขึ้นมาทั้งกลิ่นหอมทั้งแบบรสชาติด้วยค่ะ
จำได้สวยนะ
ไม่ต้องทำสวยๆค่ะ มาม่าจะหมกไม่ใช่ทำพิซซ่าค่ะ โอเค หน้าตาก่อนหมกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ห่อเลย
มามาได้มือตาม
ค่ะ แม่อบด้วยไฟ 175 องศา เปิดโปรแกรมพัดลมอะค่ะ
มาจำเอง
ก็รอจนสุกอะค่ะทุกคน ทำอะไรคะ
มาจำเองที่จะเอา
ทำไม่ได้มันร้อนค่ะ มันร้อนนะคะ โอเคไหมคะ มาถึงเวลาทำกุ้งให้อัญญาแล้วค่ะ
ยี่ปอ
อยากกินได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาตักให้ โอเค เยอะไหมคะเนี่ย เยอะไหม เอาอีกไหมคะ
ได้
เอากุ้งกี่ตัวคะ
จำจิบตอบ
เอา3ตัว
ใช่
โอเคค่ะ
นอนจะมาจะสุมาโม
เอาผักกี่ชิ้นคะ เอา3เหมือนกัน
ได้ จำจ้ะ
ค่ะ อัญญาวาดอะไรคะ อ๋ออัญญาวาดนกเหรอ
ได้
อันนี้คือนกเหรอคะ ไหนขอดูนกอัญญาดาหน่อยค่ะ นี่คือนกนะคะจีจี้ อาฮะ อาฮะ
จำตา
อาฮะ
มาเอา
ค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้แม่จะล็อกหน้าจอไว้ เพราะฉะนั้นเขาสามารถเปิดได้แค่ โหมดวาดรูปอะค่ะ เขาจะวาดจินตนาการของเขาไปเรื่อยไงค่ะ ดีอย่างค่ะ เขาจะได้ไม่เอาสีไปเขียนฝาบ้าน <laughs> อันนี้วาดอะไรคะเนี่ย
นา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 นี่จำได้
อันนี้วาดอะไรคะ
จะดู
ไหนลองเข้าไปเขียนอัญญาเข้ายังไงอะ เสียบปากกาเก็บค่ะ
น้องมามาจะได้จี
จะระบายสี ต้องระบายยังไงคะ
ใจ
จะกดตัวนี้แล้วยังไงต่อ กดปากกาออกมา
จีบ
แล้วเขียนได้เลยค่ะ <laughs> อันนี้ใครคะ
นั่นนี่มา มาจำตา
อ๋อทำไมตาเล็กจังเลยอ่ะ ทำไมตาหม่าม้าเล็กจังเลยอ่ะ
มามา ดูป่า มามาดูป่า
มาม่าทำยังไงคะ
ที่ดูดู ตามตา
อ่าฮะไหนทำยังไงทำยังไงมาม่าทำยังไง ไหนมาม่าทำยังไงทำให้ดูหน่อยค่ะ อัญญามาม่าทำยังไงทำหน้ายังไงมาม่า
มาทำนี่อ่าน
อ๋อทำอีกหนึ่งอันโอเคค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นั่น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 นี่ ป๊าป๊า
ป้าป้าอะไรนะ
นั่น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 นี่มัว
เอาตัว
แต่มันตัว มัน มาดูที่ตัวดุมป๊าป๊า
อัญญาอยู่ในท้องของป๊าป๊า ใช่เหรอป๊าป๊ามีมดลูกเหรอโอ้โห
แต่นั่นนะ มา นั่นนั่นนั่นนี่ป๊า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 ดำดำ
อ่าฮะป๊าป๊าทำอย่างนี้เลย
ได้
อ่าฮะ
แต่ บด
อ่าฮะ
ดำดำ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แต่ ดูตาป๊าป๊า
โกก้าอ่าฮะ ไหนอัญญาดาวาดรูปนกให้ดูหน่อยค่ะ
อุเจ
เอาขอปัก นี่คือรูปนกของอัญญานะคะ อ๋อนี่นกเหรอ ปากนกอยู่ไหนอะ
โอ้ยมันจำจำไปเนาะ อันนี้
นกหรือแบคทีเรียเนี่ย
มาจำ มาจำตา
ตานกเหรอน่ะ
ดานานีดาโน โนดำดำตา
อ่าฮะนกหันตาไปข้างหลังอ่ะเหรอ
ดาจุดนดำดำตา
อ่าฮะโอ้ ดูสิ มือเป็นป้องเลย
นนดำดำตา
มันร้อนมันร้อนค่ะ
ว้าวสวยมาก
ช่วยมากเหรอคะช่วยตรงไหนเนี่ยค่ะทุกคนนี่คือแอปหมูที่สุกแล้วค่ะหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ร้อนๆเลยค่ะถ้าได้ใบตองแล้วก็ย่างเตาถ่านนี่แบบเป็นอะไรที่สุดๆค่ะ โอเคค่ะแม่ก็ขอตัวลาไปกับ
มานี่ มามา
แอปหมูร้อนๆนะคะทุกคนจ้า
มามา มามาตรงนี้
โอเคค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย